Spike planted.
Stealing sight. Reloading.
Satchel out.
ว่าเลน่า
Satchel out.
แล้วทำไมเหลือเราแค่สองคนละครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่สงสัยการต้อง no no scope แล้ววะ
วายเนาะ
One enemy remaining.
เอา
Last player standing.
เจ็บเจ็บเจ็บร้อยยี่สิบไม่ต้องตีนะ มันหิวเลือดไปแล้วสไนด์สไนด์สไนด์
เอ้ามัวแต่ act หล่อไง โอ้ย
No one beats my
report อะไร โอ้ กูยิงไปให้ตั้งห้านัด มันเข้านัดสุดท้าย โอ้ย ดี
Bomb buddy out. See ya. Grenade! Three for me. Grenade!
ๆ โอ้ยเฮียเอ้ย เอาม่านกั้นทำไมเนี่ย
One enemy remaining.
It's me, it's me, bro. Give me S.
Reloading.
เออ
Flank, flank. Maybe.
Satchel out. Satchel out.
ยิงเรียกกูเหรอ ฮะ ยิงเรียกกูเหรอไอ้สัตว์ฮะ กูกดหมดแม็ก
Crushed it, girl.
ฮะหืม
ดีนะเราไม่ดันนะเฮียมันเห็นมึงนะไอ้การ
หน้ามึงอากาศ
ต่อยมาต่อยมาต่อยมาโอ้ยิงไม่ตายไอ้สัสยิงอย่างนั้น
อาจารย์ตัวเอง
สวยครับ
Spike down A.
ทูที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 
One enemy re-
No peeking. Inside, inside.
Pew pew.
พิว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 
Spike planted.
พิวพิว
One enemy remaining.
พิวพิว
Last main, last main.
Drop in a smoke.
อ้าว อย่าโดนช็อตดับตายไอ้เวน
For you, man.
พิวพิว
Drop in a smoke.
เฮีย
You see?
ถึงว่านะไอหนึ่งชอบเล่นอีเวนโกงชิบหาย
Spike down A.
สวยโซว่าโอ้โหเจ็บเจ็บมากเจ็บมากการเดินข้างบนข้างบนข้างบน
เดี๋ยวผมฆ่ามันให้
เออเจ็บแล้ว
One enemy remaining.
ไอ้การ
อย่าว่าแต่พี่หมิงเลยผมก็ตกใจเหมือนกันเมื่อกี้
การที่มันจะเชือดนิ่ม
ไม่เป็นเป็นการยิงให้มันตกใจก่อนเมื่อกี้
พี่ดับพี่ดับ
Can someone get this? Thank you.
เป็นการยิงให้ตกใจก่อนเมื่อกี้
เอาเอานี้มาไหมเดี๋ยวพี่ดับให้อะไรมีต่างนะน้อง
We go.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้าพี่หมิงเก้าพันเดี๋ยวขอ
พี่ดับไม่เลยหน้าไป
Wall raised.
เฮ้ยหน้าเอกแล้ว
เอ๊ะ
โอ้
สวยเฮ้ยค่อยๆค่อยๆจะเข้าไป
You will not kill my ally.
สแปม สแปมลูกเฮ้ยเจ็บตายยังโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
Spike down mid. One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งครับวัดเลย
Last player standing.
สู้
อย่าหมิ่นอย่าหมิ่นโอเปอเรเตอร์ก็บอกนี้ แค่นั้นแหละ นี่มันลงนะ กูจะไปยืนตรงนี้ แล้วกูยิงมันหนึ่งศพ แล้วกูกลับบ้าน ดูนะ จะเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่า แค่นั้นแหละ <coughs> เนี่ยไม่อยากจะ act ดูไว้ดูไว้บอลินเยนบอลินเยให้มึงดูไว้อะกูพาพยอมแฮะ นี่ไงของจริงเขาไม่พูดเยอะ
Multiple enemies B. Blocking sight.
Spike down B.
Still in sight. Bridge.
One enemy remaining.
I am a mountain. Even with numbers, anything can still happen. Remember that. Peeking.
Spike planted.
Refreshing. Still in sight.
Reloading. Spotted A. One enemy remaining.
โอ้ยเวนพวกมันยังจะเสี่ยง
สัตว์เฮ้ยกัสช่วยพี่หน่อยน้อง ไปไปไปเข้าเอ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 
ตุยเย่
ยังไม่เจอโอ้ยเฮ้ย บีเคลียร์นะ
One enemy remaining.
อยู่ที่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 ตีข้ามมา
นี่
เหี้ยเป็นท็อป คมจริงเลยวะ
ร้อย
เหี้ยมันเล่นเอกี่ตัวกันแน่เนี่ย หันไปทางไหนก็มีแต่คน
I need this.
พี่ยังไม่ได้ใช้บัตแพ็กสักอันเลย
ไม่ก็ระดับพี่หมิงไม่ต้องใช้บัตแท็กหรอกเดินไปยิงเลย นี่
เดินยิงอย่างเดียว ไอ้หนึ่งหนึ่งดอกที่หนึ่ง เข้าบียากปะ
I need to blow something.
บีเหรอ บีเข้าเข้าง่ายสุดแล้ว แต่ไม่กล้าเข้า เพราะมัน
สโมกขี้อะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
นี่ทำเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์
มุมอย่างแกเข้าบีเข้าบีเข้าบี
อุ้ย
โอ้โหแตกหมดแล้ว
ว่าแต่เอว
Could I have a drop? Thank you.
เฮ้ยซื้อกูทำไมวะเฮีย ฮะ กูไม่ชอบเลยคนใจดีอ่ะ ฉันตอบแทนด้วยการวันแท็บ ตอบแทนเองเพื่อน อู้ มาไว้ก่อน อุ้ย เข้ามาแล้วด้วยว่ะ
One enemy remaining. Flawless.
อู้
Spike down B.
อู้
Dropping a smoke.
อู้
แฟดมันดีเลยว่ะเฮ้ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ดียังไงวะ อ๋อ แฟดเหรอ
อืม มีเดียวมีเดียวมีเดียว
Fall back, fall back, fall back. Fall back.
เฮ้
A でキャリアダウン。
Fall back guys. Just fall back, it's okay. Let them play.
โอ้โหเจ็ดแปด
残りいち名。
เจ็ดแปดเจ็ดอยู่กลาง
โอ้
เฮ้ย
เมื่อกี้กูออกไปเล่นเฉยเมื่อกี้
เฮ้ย ตกใจหมด
เจ็บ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 แบบ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เจ็บจัดเลย อุ้ย
การที่บอด ปล่อยมันเดินมา มันเสียแฟดสองลูกฟรีๆไปแล้ว สวยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหนึ่งหนึ่งหน้าพี่หนึ่ง เล่นลึกจากน้อง แค่รอเดี๋ยวมันก็หาวิธีเข้าของมันเองก็เลย เห็นไหม เห็นปะมันทำอะไรไม่ได้มันก็ อยากตายไม่เปรต
เฮ้ย มันโปรแน่เลย
Down mid.
ไอ้การ์ด มึงเดินไม่สนใจเพื่อนเลยเหรอ ไอ้การ์ด หนึ่งหลังเองหรือเปล่าเดินเดินตามมันตามตามมันตามตามมันไปตามไปมันไม่รู้เองมา
You want to play? Let's play.
One enemy remaining.
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง
Defenders win.
ครับพี่จอย